สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาดูคอนโดบ้านสวนธนพุทธบูชา สี่สิบเจ็ด ซอย สามทับหนึ่ง ตึกจุฑามาศ สอง ชั้น ห้า ที่กำลังขายอยู่ณตอนนี้กันนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักกับโครงการกันก่อนนิดนึงนะคะ คอนโดบ้านสวนธนจะอยู่ที่ถนนพุทธบูชานะคะ ซอยพุทธบูชา สี่สิบเจ็ด ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเลยค่ะ ห้องนี้อยู่ที่ซอย สามทับหนึ่ง ของโครงการนะคะ ชื่อตึกจุฑามาศ สอง ค่ะ เมื่อเข้ามาในโครงการแล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอย สาม นะคะ หลังจากนั้นเลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ตึกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ โครงการนี้แต่ละชั้นจะมีห้องแค่ สี่ ห้องนะคะ ห้องนี้ออกมาจากลิฟต์แล้ว ห้องจะอยู่ด้านขวามือเลย ห้องเลขที่ สองสามห้า ค่ะ แปลนห้องของโครงการนี้ก็จะเหมือนกันหมดทุกห้องเลยนะคะ ก็คือเป็นขนาด สอง ห้องนอน มี หนึ่ง ห้องโถงใหญ่และ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ จุดเด่นของห้องนี้เลยก็คืออยู่ต้นโครงการค่ะ แล้วก็เป็นวิวสวนมะพร้าวด้วย ระเบียงห้องหันทางทิศเหนือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะโดนแดดช่วงเช้านิดหน่อย แล้วช่วงบ่ายก็จะร่มๆแบบนี้เลย ห้องอยู่ชั้น ห้า ด้วยนะคะ ทำให้เห็นวิวโล่งๆ สวนมะพร้าว มีลมพัดเย็นๆตลอดทั้งวันแบบนี้เลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ในห้องก็จะมีแอร์ สาม ตัว ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องดูดควันค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันบ้างนะคะ ก็จะมีเตียง ห้า ฟุตให้ มีตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็เป็นชั้นโต๊ะเครื่องแป้งกับกระจก built-in ตรงนี้ให้นะคะ จากห้องนี้จะมีทางออกไประเบียงด้านหลังอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นระเบียงที่ออกมาจากทางด้านห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นระเบียงยาวๆไปสามารถเดินไปตรงหน้าต่างของห้องนอนเล็กได้ค่ะ ในห้องนอนเล็กก็จะมีเตียง สาม ฟุตครึ่งให้นะคะ แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือชั้นวางของกับตู้เสื้อผ้า built-in ให้ด้วยค่ะ ส่วนของห้องน้ำห้องนี้ก็จะปูกระเบื้องพื้นใหม่นะคะ แล้วก็ยกอ่างอาบน้ำเก่าออกให้แล้ว พร้อมกับติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วค่ะ หากสนใจนัดดูห้องหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลย หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ at the first agent ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ